เฮ้ยอะไรพูด
มา สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เอา สองจุดแปด Sigma โฟร์ นะฮะ Fortuner มาไล่ให้กันสองคันเลยรถอัปเดตรถใหม่ด้วยนะครับ นี่ สองจุดแปด ขับสี่เข้ามาใหม่ นะครับ
ใช่ค่ะ
แก้ไม่ได้อะ จะให้เขียนเป็น สองจุดแปด มา
จ้ะ เริ่มคันไหนก่อนดีคะพี่
สีขาวเลยสวัสดีครับพี่แฟรงกี้ครับ
สีขาวนวล สวัสดีค่ะ
ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม อ่า สองจุดแปด นะครับขับสี่นะไมล์วิ่งแค่ หกหมื่น โลบอกเลยว่ารถโคตรสวยนะครับได้ยางใหม่สี่เส้นด้วยทั้งสองคันทั้งสองคันนี้นะครับผมลงยางใหม่ให้สี่เส้นแล้วนะฮะครับผม นี่สีบอลนะครับสีบอลเงินกับสีขาวนะครับชอบสีไหนนะฮะเข้ามาเลือกก่อนได้เลยนะมาเริ่มกันเลยดีกว่าไหม
เริ่มไปเลยค่ะพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับผมพิมพ์ เอ เค คาร์ นะครับ
สวัสดีค่ะ ต้นหลิวเอเคคานะคะ
อ่านะมากับน้องต้นหลิวนะฮะ
ถูกต้องค่ะ
นะ สองจุดแปด นะครับ
ตอนนี้ขับสองขับสี่ค่ะพี่
ขับสี่ฮะทั้งสองคันนี้เป็นขับสี่หมดเลยแล้วเป็นเครื่อง
ว้าว
สองจุดแปด ด้วย
สองจุดแปดอีกต่างหาก
ที่ไหนไม่มีที่นี่มี
มีเบิ้ลทั้งสองคันเลย
ผมมี Fortuner เยอะมากนะฮะ สองจุดสี่ โฟร์ ก็มีนะครับขับสองก็มีนะฮะ
ค่ะ
Fortuner ผมเยอะจริงๆนะครับการันตีความสวยทุกคันเอางี้ดีกว่าสวยเดิมทุกคันนะครับไมล์น้อยด้วยนะฮะอย่างคันนี้นะครับไมล์เริ่มต้นแค่ หกหมื่น โล
หกหมื่นกิโล
รถผมไมล์แท้นะครับเข้าเช็คศูนย์ทุกระยะนะครับผมเช็คประวัติได้นะครับ
ค่ะ
หัวนงหัวน็อตเดิมนะครับไม่มีขยับเลยตะเข็บไม่มีแกะนะฮะตัวนี้จดทะเบียนปี สองพันสิบหก เลย
อืม
ราคาบอกเลยว่าโคตรเร้าใจ
ราคาหน้าครบนะคะ
ราคาอยู่ที่
อยู่ที่
หนึ่งล้านห้าหมื่นบาท
หนึ่งล้านห้าหมื่นบาทนะคะ
หนึ่งล้านห้าหมื่นบาทนะครับ
และเครื่องสองจุดแปด โฟร์ เรียบร้อย
ใช่ครับได้เครื่อง สองจุดแปด ด้วยนะครับได้ โฟร์วิน
จ้ะ
ด้วยนะฮะนี่เส้นปลายฝากระโปรง
คันนี้ได้สีขาวด้วยนะคะ
นะครับไม่มีจิกเลยนะครับตะเข็บเดิมหมดเลยนะครับน็อตไม่มีขยับรอบคันนี้คือเดิมเดิมบางเลยนะครับอาร์คเอิร์กเดิมหมดดูอาร์คนี่ นี่ อาร์คเดิมหมดเลยนะครับ พี่ดูสภาพเครื่องนะครับ Fortuner นะครับ เวลาดูรถต้องดูละเอียดนะครับ บางทีแบบเจอรถลุยมาใช้สมบุกสมบันก็ไม่ work นะฮะ
ค่ะ แต้มสีอยู่ครบทุกจุด
บาง อย่าไปดูแต่ราคาอย่างเดียวนะครับ ดูสภาพด้วยนะครับ เพราะมันอยู่กับเราไปอีกนานนะครับ
ใช่ค่ะ
ของเอ ค่ะเราการันตีคุณภาพอยู่แล้วนะครับ สวยเลย สีอาร์คเติม
ตรงเป๊ะ
mark แต้มจากโรงงานครบทุกจุดนะฮะครบทุกจุดเลย
จ้ะ ไม่มีเคลื่อนเลยนะคะ
หนึ่งล้านห้าหมื่นบาท
หนึ่งล้านห้าหมื่นบาท
ได้สองจุดแปด โฟร์วิน
ได้สีขาวด้วยนะคะ
ได้สีขาวด้วย
ไม่ยังไม่ถึงแสนอีกต่างหาก
ไมล์แค่ หกหมื่น โล
จ้ะ
โอ้โห รถมือเดียวเลยนะครับมือเดียวของห้างเลย
เจ้าของคนเดียวเลยนะคะ
นะ ขอบคุณมากครับน้องตี
ขอบคุณค่ะ
นะฮะ นี่ สวยมาก
เดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันไหมคะพี่นี่
ใช่ครับ นี่ครับ สีสันเต็มนะครับ สีสันเต็มนะครับ รอยขนแมวเล็กน้อยมาก
มา
เดี๋ยวผมปั่นเคลือบให้นะครับ สวยมาก เพิ่งลงยางใหม่ให้สี่เส้นเลยนะครับได้ยางใหม่เลย
ค่ะ
ยางผมรับประกันห้าปีด้วยนะครับ นี่ ดูซอกเซิร์ก เดี๋ยวให้พี่ฝ้ายถ่ายซอก ให้ดูภายในกิฟหกหมื่นโลต้องภายในต้องเป็นแบบนี้นะครับ
ค่ะ
สวยมากนะฮะ
เบาะสีน้ำตาล คาราเมล หรือเปล่าคะ
เอาไม่ใช่อัลมอนด์อัลมอนด์มันจะเข้มกว่านี้
มาอัลมอนด์จะเข้มกว่านี้หรือเปล่าคะ
อ๋อเอาเรียกเขาเรียกคาราเมล
เนี่ยจะเป็นคาราเมลหรือเปล่าคะนี
เออ ได้สับใหม่แล้วเว้ย
่อ้าวเปล่าเพิ่งคิดออกเมื่อกี้แหละค่ะ
นะฮะ
สวยมากใช่
รถสวยมากครับ สวยมากเบาะเบอร์สวยมาก เวลาเจอไมล์น้อยนะครับ เราต้องดูสภาพภายในประกอบด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับ รถเอคาเราการันตีเลขไมล์แท้ทุกคันนะฮะ
จ้ะมีที่มาที่ไปชัดเจนทุกคัน
อ่า สามารถดึงได้นะครับ ดึงได้ทุกคันนะครับ
เม็ดอักสวยกลมนี่
ผมชอบมากบางทีลูกค้ามาบอกว่าอ่าผมไม่ดูแล้วครับ คุณฮิมไลฟ์มาแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> ผมเอาเลย
เอาเลย
นะฮะหลายท่านมากนะครับ ต้องขอบคุณมากๆ
ค่ะ
ดูก็ได้พี่ลองดูหรือว่าจะเอาไปเข้าเช็คศูนย์ก็ได้นะครับ ผมเน้นความสบายใจลูกค้าเป็นหลักอยู่แล้ว
สามารถเช็คประวัติได้ทุกคันนะคะ
ใช่ครับแต่รถเราการันตีอยู่แล้วครับ พี่ไม่ต้องห่วงเลยนะฮะครับผมซอกเซิร์กเดิมหมดนะฮะเดิมหมดเลย ซื้อรถทั้งทีครับ ต้องเลือกรถสวยๆนะครับ อย่าดูแค่ราคานะครับ อย่าดูแค่ราคา
ใช่ค่ะ
นะฮะต้องดูสภาพ เพราะมันอยู่กับพี่อีกนานนะครับ นี่เบาะด้านหลัง เหมือนคนได้นั่งมั้ย
เบาะยังสวยกิ๊บเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยการใช้งานเลย
ใช่ สวยมากนะครับ
สวยจริงๆ
สวยมาก
ซึ่งเบาะสี
จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ
คันนี้นะคะ ราคา หนึ่งล้านห้าหมื่น บาท จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อย ค่ะ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อย บาทเท่านั้นเองนะฮะอ่าสวยมากครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
สวยมาก สวยมากๆเลยนะครับ สวยมาก
ปี๊ดนี
สองจุดแปดนะครับ
่ Sigma โฟร์
ได้ สองจุดแปด Sigma โฟร์ ด้วยนะครับป้าหลิวฟังเปิดฝาท้ายอ่ะ
ว้าว อ๋อ อยากอดยนต์ชมข้างในนะ
<laughs>
ใจร้อนไปไหนนะคะ
ดูดิ คือแบบรถเขาไม่ได้ลุยเลยนะครับ
สะอาดมาก
บางทีเราเจอรถที่แบบพับเบาะแล้วแบบใช้งานบ่มบ้ามบู่มบ้ามไอ้พวกนี้เป็นรอยหมดนะ
อ่าป เอ อ
อันนี้ไม่มีรอยเลยอ่ะ
พลาสติกนี่สวยๆอยู่เลย
พี่ดูดิ พี่ดูสภาพดิ ไม่มีรอยเลยอ่ะ พี่หลิวเห็นรอยไหม
เขาไม่บรรทุกอะไรเลยเหรอคะ
ใช่
โอ้โห
นะฮะ
ค่ะ
นะ รถสวยมากเลย
จ้ะ ได้ถาดรองมาแล้วเรียบร้อย
นี่ ซอกเซิร์กเดิมหมดนะครับ
กับพลาสติกยังแบบไม่มีรอยเลยนะคะ สะอาดมาก
ใช่ครับดูดูสักหลาดดิ
บางคันมานี่แบบรอยมาก
สักหลาดยังสวยอยู่เลย
ใช่
สักหลาดสวยมากนะครับ
ไอเมนหน่อยค่ะ
โอ้โห นี่นะครับหัวนงหัวน็อตนะฮะ ไม่มีขยับเลย อาร์คเอิร์กเดิมหมดทั้งลำ
อ๋อรถสวยครับ รับรถวันนี้ แอคคอร์ดสีขาวใช่ไหมคะ
โอ้ยขอบคุณมากครับพี่ครับ น่ารักที่สุดเลย
นี่ ขอบคุณมากนะคะ ที่ไว้วางใจเอเคคาให้ดูแล นี่
พี่ปาร์คนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ
พี่ปาร์คนะคะ
น่ารักมากเลยครับ ครับผมนะ ของเราเข้าศูนย์ด้วย ของพี่ปาร์คเราเปลี่ยนยางแท่นเครื่องด้วย
จ้ะ
มีทุกอย่างมีใบเสร็จของเราชัดเจนนะครับไม่ใช่แค่คำพูดทุกอย่างต้องมีหลักฐานให้ลูกค้าดู
ว้าว มัน ใช่ อะไรสึกล้อต่างๆ
นะครับ
แล้วก็สามารถเปลี่ยนให้หมดเลยนะคะ
ใช่ นะ อ่า สวยมาก
เดี๋ยวไปดูภายในกันไหมจ๊ะ
เดิม นี่ นี่นะครับ Sigma โฟร์
นี
นะครับ
่
สองจุดแปด ราคารถใหม่ล้านเจ็ด
สอง ล้านเจ็ด
ครับผม
โอ้ หายไปเยอะเลย
เราขายแค่ล้านห้าหมื่น
ค่ะ
ล้านห้าหมื่นแล้ว Fortuner รู้สึกว่าต้องสั่งด้วยนะ
ไม่มีของ
ต้องสั่งด้วยนะ ต้องรอนะ
ทีนี้ของขาดตลาดใช่ไหมตรงนี้
และอย่างรถใหม่ต้องดาวด้วยนะ
จ้ะ นี่เริ่มต้นฟรีดาวน์ได้เลย
ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบห้า ว่ากันไป แต่ที่นี่ฟรีดาวน์
ค่ะ ฟรีดาวน์
ล้านห้าหมื่นผ่อนแค่
หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยบาท เอ้ยหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยบาทค่ะ
ตะกี้บอกสามร้อย ป้า
<laughs>
สวัสดีครับพี่อ้วนนะฮะ สุดยอดครับ มีแต่รถสวยๆ บริการก็ดี ขอบคุณมากเลยครับนะ
ขอบคุณมากค่ะ
นี่นะครับ ดูดูเบาะ ส่วนมากเราจะเจอปีกนะครับ ปีกเขายังสวยอยู่เลยนะครับ ถือว่าสวยเลยนะครับ สวยเลยอ่ะ นะฮะ สบายอะนะฮะ ดูแป้นเบรกนะครับ แป้นเหยียบ นี่
เหมือนมันจะค้าง
นะครับ ลึกมากนะครับ ลึกมากนะ เดี๋ยวมาดูภายในกัน คอนโซลคอนโซลสวยเลยนะครับ แอร์ดิจิตอลด้วยนะฮะ
คันนี้วิ่งเท่าไหร่คะคันนี้
หกหมื่นแปดพันโล
ว้าว Fortuner ไม่น้อยนะคะ
เดี๋ยวให้พี่ฝ้ายปิดก่อน ใช่นี่
เบาะสีนี้ได้อีกอารมณ์หนึ่งนะคะ สวยมาก
สวยเลยอ่ะ สวยเลย
เข้ากับสีขาวมากเลยนะคะ
นะครับ หกหมื่นแปดพันโลนะครับ รถผมเลขไมล์แท้นะครับ ได้เครื่อง สองจุดแปด ด้วยนะฮะ
เยอะคือเยอะน้อยคือน้อยนะคะ เลขไมล์
ใช่ครับครับผม เมื่อวานลูกค้าจากเชียงราย ซื้อไมล์แสนสี่ไปก็คือแสนสี่
ใช่ค่ะ
ลูกค้าลงมาปุ๊บรับรถภายในวันเลยปิดสดเอารถตีเทิร์นด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ของผมขายไมล์แท้ครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ นี่ คอนโซลคอนโซลสวยนะครับ ไม่มีริ้วรอยเลย คือเจ้าของบ่งบอกนะครับ เจ้าของคนเดิมดูแลอย่างดีอะ
ใช่ค่ะ
ดูแลดีมากๆเลยนะครับ
ใช้งานน้อยใช้สอยอย่างประหยัดไม่ใช่ ได้ราคาคุ้มค่ามากเลยนะคะล้านกับห้าหมื่นบาท
ผ่อนแค่หมื่นเจ็ดเองพี่
หมื่นเจ็ด
ผ่อนแค่หมื่นเจ็ดเอง
ออกรถฟรีดาวน์ศูนย์บาทเลยก็ได้นะคะคันนี้
ใช่ครับ นี่สวยมากนะครับ คู่มืออะไรครบหมดนะครับ มีคู่มือบุกเบิกครบหมด มี navigator ด้วยนะ มี navigator ด้วย แล้วดูคอนโซล เดี๋ยวให้พี่ฝ้ายถ่ายช้าๆ ดู โอ้โห สวยอะ สวยเลยนะครับ สวยเลยนะครับ ดูไม่มีรอยเลยนะฮะ ไม่มีรอยเลย ผ่อนแค่หมื่นเจ็ดเองครับ ได้เครื่อง สองจุดแปด นะครับ ได้เครื่อง สองจุดแปดจดทะเบียนปีห้าเก้า
ใช้งานแบบถนอมมาก
ด้วยนะครับ ได้สีขาวด้วย ได้ยางใหม่สี่เส้นด้วยนะฮะ ได้ยางใหม่สี่เส้นด้วย มา เข้ามาคุยกัน อยากได้ของแถมอะไร อยากได้ส่วนลดตรงไหน ผมเน้นจบทุกเงื่อนไขอยู่แล้วนะครับ และที่สำคัญนะครับ
ค่ะ
ถ้าลูกค้าดาวเยอะ ผมปิดดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้า ให้เลย อยู่ในคู่สัญญาของลูกค้าของผมได้จริงนะฮะ เขามีใส่เซ็นเซอร์มาเพิ่มด้วยนะครับ
เป็นเซ็นเซอร์อะไรคะพี่
เซ็นเซอร์อะไรฝ้าย
เออเหมือนเป็นเซ็นเซอร์เปิดแจ้งเตือนเปิดประตูค่ะแล้วก็เหมือน
หรอ
ใช่ค่ะมันจะมีเซ็นเซอร์เปิดประตูอีกตัวหนึ่งแต่อีกตัวหนึงไม่รู้
เอาไม่ใช่เซ็นเซอร์ถอยหลังเหรอ
น่าจะเซ็นเซอร์ค่ะเดี๋ยวหนูลองดูค่ะ
เดี๋ยวลองดูไฟเกียร์ถอยดิ
ได้ค่ะ
นะครับ อันนี้เขาใส่เสริมมา เจ๋งดีปึ้ง
<laughs> โชว์เลยนะคะ
นะฮะ อ่ะ
อ่า
นะ เดี๋ยวเราไปเช็คก่อนนะครับ ว่ามันคืออะไรนะครับ แต่นี้ใส่เสริมมานะครับ
ใช่ค่ะ
ดูแบบ
หลายๆคันเราไม่ได้สัมผัสถึงเจาะลึกซึ้งนะคะ เพราะอยู่ๆก็ไปเลย
เพิ่งเพิ่งมาเจอเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ แต่ละคันมาแต่ละอย่างไม่เหมือนกันเลย
เดี๋ยวเราต้องหา เดี๋ยวเราต้องตอบลูกค้าให้ได้ว่ามันคืออะไร
เดี๋ยวเราศึกษาก่อนนะคะ
นะฮะ ครับผม อ่ะ นะกว้างไหมด้านหลัง
จ้ะ กว้างมากค่ะ
ดูดิ นั่งเหมือนคุณนายมะ คุณนายสมทรงเนี่ย
โอ้ยนี่พิมชอบเปลี่ยนชื่ออีกแล้วนะคะหนึ่งปีสิบชื่อนะคะ นี่ นี่ไฟไฟไม่ออกยังไงตรงนี้
มีมีท่านใดเกิดทัน
นี
เรื่องสม่ทรงบ้าง
<laughs> พอดีหนูเกิดไม่ทัน <laughs> นะคะนี่
ดูดิดูภายในดิครับ สวยมาก เราเปิดไฟดิครับ เนี่ยดู
นี่ดู
สวยมากอะ ดูเบาะดิ ดู
ว้าวว้าวว้าวสแกลนะคะ
โอ้
ใส่น้ำดื่มนี่
นะฮะ เบาะสวยมากนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ นะ
มาดูตัวจริงได้นะคะ รถอยู่เอเคค่ะสาขาบ่อหินจ้า
สวยมาก Sigma โฟร์ นะครับ เครื่อง สองจุดแปด นะครับ ได้ยางใหม่สี่เส้นด้วยนะฮะ ครับผม ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทเองนะครับ หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทเอง รถสวยมาก ยางใหม่สี่เส้นนะครับ ไม่แค่ หกหมื่น โล เรามาดูอีกคันดีกว่า
ค่ะ ค่ะอีกคันหนึ่งนะคะ
Fortuner โฉมนี้ผมมีเยอะนะ ขับสองขับสี่ สองจุดสี่ สองจุดแปด
มีหลายสีด้วย
มีประมาณ ห้าหก คันนะครับ พี่เข้ามาเถอะนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ มิว เอ็กซ์ เราเข้ามาใหม่ สองสาม คันด้วยเอเวอเรสต์ก็เข้ามาใหม่
ค่ะ
เข้ามาเลือกชมได้เลยนะครับครับผม
ค่ะ สามารถอัปเดตรถล่าสุดได้ในแชทได้เลยนะคะนี่
ได้ ตัวนี้ราคาเดียวกันนะครับล้านห้าหมื่น
ราคาเดียวกันเลยหนึ่งล้านห้าหมื่น
พี่เข้ามาก่อนได้เลือกก่อนนะครับ คันนี้ไมล์แปดหมื่นโล
ค่ะ
ไมล์แปดหมื่นโลนะครับ ตัวนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ จดทะเบียนปี สองพันสิบเจ็ด นะนะครับ นี่
แน
เป็น สิบห่กจุดสิบเจ็ด นะฮะ ได้ปี หกสิบ ด้วยนะครับ หัวนงหัวน็อตไม่มีขยับเลย
ห้าเก้าจุดหกศูนย์นะคะ
นะฮะ พี่ชอบสีอะไร
ค่ะ
ชอบแบบไหนเข้ามา
จ้ะ มันเลือกได้นะคะ
มาเลือกก่อนเลย มาก่อนมีสิทธิ์ก่อน
ถูกต้องค่ะ
นะครับ ครับผม แล้วที่สำคัญสองคันนี้ได้ยางใหม่ทั้งคู่
ทั้งคู่
นะครับ ได้ยางใหม่ทั้งคู่นะ เข้ามาได้เลย นี่หัวนงหัวน็อตนะฮะ ไม่มีขยับนะครับ ตะเข็บไม่มีแกะเลย สวยมากๆ ดูข้างเครื่องครับ สวย สวยทั้งคู่เลย ข้างเครื่องนะครับ หัวนงหัวน็อตไม่มีขึ้นสนิมนะฮะ เครื่องสวยเลย แล้วดูแลอย่างดีนะครับรถเข้าศูนย์ทุกระยะด้วย หม้อพักน้ำนะครับ สังเกตสีนี้เลยครับรถเข้าศูนย์นะครับ น้ำยาจะเป็นสีนี้ มาร์คเมิร์ก ครบหมดนะฮะ กิฟลงกิฟล็อก ไม่มีรอยงัดแงะนะฮะ
ค่ะ
เดิมเลยนะครับ
สวยงาม
ปลายฝากระโปรงไม่มีจิกนะครับผม สีบอลเงิน ราคาอยู่ที่
หนึ่งล้านห้าหมื่นบาทค่ะ
ฟรีดาวผ่อนเดือนละ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยบาทค่ะ
นี่ นะ นะครับ
จ้า
ดู
ขับสองเราก็มีสีนี้นะคะเห็นไหมคะ คู่ฝาแฝด
ยางใหม่ด้วยนะครับ
ใช้อีกยาวๆเลยและยางใหม่
ใช่ครับยางใหม่ของ จี ที ด้วยนะครับ รับประกัน ห้า ปีด้วยนะครับ สภาพยางนะครับ ผมไม่เคยเปลี่ยนยางจีนนะ นี่สวยมาก รถเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับ ทั้งสองคันเลย สามารถเช็คประวัติได้ สวยมาก
อ๋อโฉมนี้เบาะภายในสีเหมือนกันเลยนะคะ
สีเหมือนกันเลย สีนี้เลยครับ
สวยมาก มองแบบเพลินๆ
น็อตเนิร์ด ซอกเซิร์กเดิมหมดนะครับ สวยมาก
จ้ะ
อ่ะ
แต่ละคันกิ๊บๆทั้งนั้นนะคะ
ผ่อนแค่
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยบาทค่ะ
ดอกเบี้ยของเราเริ่มต้นที่
หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ
ใช้ได้
ใช้ได้จริงอยู่ในระบุอยู่ในคู่สัญญาของลูกค้านะคะ
รถทุกคันเรารับประกัน
นี่ รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู หนึ่งปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโล ไมล์แท้ประวัติศูนย์นะจ๊ะ
นี่ สวัสดีครับพี่ป๊อป
สวัสดีค่ะ
ไม่ถูกเออใช่ผมก็ว่าพี่ป๊อปหายไปอยู่นะครับ นี่ไปเที่ยวไหนเอ่ยนะฮะ นะหัวนงหัวน็อตไม่มีขยับเลย แล้วก็ดูดูผมดูสักหลาดของเขาสวยเลยนะครับ สวยมาก แล้วก็ไม่มีริ้วรอยด้วย เวลารถที่มันเป็นแนวห้าประตูพี่ต้องดูด้านหลังด้วยนะ
ใช่ค่ะ บางทีเขาบรรทุกของใส่ของอ่า
บางที ใช่ใส่ของ โยนของใส่บ้มบ้มบ้มมาโอ้โหรถจำหมดนะฮะอันนี้รถสวยๆเลยนะครับ นี่สวยมาก
สวยเดิม
นะครับ นะน็อตน็อตเดิมหมดอาร์คเอิร์กเดิมหมดนะครับ เปลือก
ชอบสีไหนทรงไหนมาเลือกเลยค่ะ
นี่
นี
ป่ะ
่
ไปดูภายในเดี๋ยวให้พี่ดิวนั่งหน้าเลย
ได้ค่ะ
นะครับ สองจุดแปด นะครับทั้งคู่ สองจุดแปด Sigma โฟร์ราคาเท่ากันด้วย
ค่ะ
หนึ่งล้านห้าหมื่น บาท ได้ยางใหม่ทั้งสี่เส้นด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผม
ไม่
ก่อนปล่อยรถทุกคันนะครับ ผมเอารถเข้าสู่นะครับ ถ่ายน้ำเครื่องเช็คความพร้อมให้หมดนะฮะ
ค่ะ
ซื้อไปคือใช้อย่างเดียวเรามีการรับประกันที่ชัดเจนนะครับในส่วนของแบตเตอรี่
ยาวๆ ใช่ค่ะ
คอมแอร์ ไดชาร์จ ไดสตาร์ท เรารับประกันให้หมดนะฮะ หรือว่ารวมถึงช่วงล่างด้วยนะครับ
ค่ะ เหมือนรถเพิ่งเข้าศูนย์ด้วยนะคะเนี่ย
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับผม เดี๋ยวเช็คให้ใหม่ครับ
โอ
เดี๋ยว้เช็คให้ใหม่
สวยงาม
สวยมาก โอ้โห
สวยจริงไร้ริ้วรอยเลย
พี่หลิวนั่งแล้วดูดีอ่ะ
ใช่ไหมคะ ยืมใช้สักสามปีได้ไหมคะ
<laughs> ยืมใช้สักสามปี
ค่อยเอาคืน นะคะ สวยงามไหมเท่าไหร่คะน้องฝ้ายคะ
ไมล์แปดหมื่นเก้าค่ะ
แปดหมื่นเก้าพันกิโลนะคะ ว้าว
รถผมไม่แท้ทุกคันนะครับ
คู่นี้มาไม่น้อยมากนะคะ มีพวงมาลงพวงมาลัยสวยกริบเลย
ใช่ มา มาคุยกันนะครับ
นี่
มาคุยมากัน อยากได้ส่วนลดอะไร อยากได้ของแถมอะไรเข้ามาคุยกันนะครับ
อยากได้โปรอะไร
ให้ได้ให้หมดนะฮะที่นี่ไม่มีกั๊กอยู่แล้วนะครับ
จ้ะ
แต่เราเน้นรถสวย เน้นรถคุณภาพนะครับ
จ้ะ
ครับผม
ขายง่ายขายเร็วนะคะ เพราะเราเน้นขายเอามัน
ใช่ครับ
อุ้ยขายเอามันนะคะ <laughs> นี่โอ้ยไฟสวยมาก ใช่ไหม นี่เพดงเพดานไม่มีรอยยันเลยนะคะ สะอาดมาก กริบเลย
นี่นะครับ มีแอร์ออโต้ด้านหลังด้วยนะครับ
ค่ะ
ปรับได้
มันเปิดดู
สองจุดแปดโฟร์วิน มันก็เปรียบเสมือนตัวท็อปเลยนะ ถ้า ทีอาร์
ค่ะ
ดี คือเป็นตัวพิเศษ มีแค่ชุดแต่งเฉยๆนะครับ
จ้ะ อ๋อ
อ่า ครับผม
เครื่องนี่แบบโอเคเลยนะคะ
ใช่ สองจุดแปด เลยนะครับสองจุดสี่
อืม
Sigma โฟร์ ผมก็มีนะครับ ปี สองพันสิบแปด
นี่
ด้วยนะฮะ
ค่ะ
เออ
ถ้าไม่ชอบโฟร์มีขับสองไหมคะพี่หิม
มีครับปี
นี
สองพันสิบแป่ ด ด้วย ราคาไม่แพงด้วยนะฮะ
ช่วงนี้ เยอะเลยนะคะ
นะ คันนั้นมีคนจีบเยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าใครจะเป็นเจ้าของตัวจริง
จ้ะ รีบมานะคะ ตัดสินใจก่อนได้ก่อนนะคะ
รีบมาเลย นะฮะ อ่า นะครับ นะ
จ้ะ
ฝากไว้ด้วยนะครับ กับรถเข้าใหม่สองคันนี้นะครับ
ค่ะ
ครับผม
สวยมาก
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไลฟ์ MU-X เนาะฝ้ายเนาะ MU-X
รถใหม่ที่ไม่ได้ไลฟ์เยอะมาก
เข้ามาสองคันนะครับ MU-X มีทั้งเครื่องพันเก้ากับเครื่องสามพันนะฮะ
ค่ะ
สีเดียวกันเลย สีเทาดำสวยทั้งคู่นะครับ สวยทั้งคู่นะฮะอ่ารถรถเข้ามาใหม่เยอะมากนะครับ อยากได้รถอะไรทักมาได้นะครับ
ค่ะ
หรือว่าอยากให้รีวิวซ้ำซ้ำอยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมแจ้งได้เลยนะครับ
ค่ะ
ผมมีที่ปรึกษาการขายมืออาชีพนะครับแนะพร้อมแนะนำ
จะได้คันไหน ใช่ค่ะ ยินดีอย่างมาก
ด้านสินเชื่อที่เราได้เอกสิทธิ์สูง
สูงสุดของทุกสถาบันการเงินค่ะ
นะฮะการที่ได้เราได้เอกสิทธิ์สูงสุดเราได้อะไรบ้างครับ
ได้สิทธิ์ที่เงื่อนไขที่ยืดหยุ่นที่สุดค่ะ
อย่างวันนี้เซ็นแป๊บเดียวอ่ะเชียงดาว
อ่า อนุมัติเลย
ผมไปเซ็นหนึ่งที่นะ
ค่ะ
ครับยังไม่ทันกลับมาถึงเชียงใหม่เลย อนุมัติแล้ว
อนุมัติเลย
ชั่วโมงกว่าเอง
จ้ะ
อนุมัติแล้วนะครับ จริงด้วย
ไฟแนนซ์ยังไม่ไม่ทันค่ะภายใน
แล้วเป็นเชฟโคโลราโดด้วยนะ
ใช่ค่ะ
แล้วเพิ่งซื้อเมื่อวานด้วย
มาปุ๊บขายปั๊บเลยนะคะ
ยังไม่ทันล้างเลย ลูกค้าจองมานะฮะอ่านะครับ
ใช่ค่ะ
ฝากไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวทวนกันหน่อย
จ้ะ
FORTUNER นะครับ ตัวนี้ปี ห้าเก้า นะครับ ไมล์แค่ หกหมื่น โลนะครับ สองจุดแปด Sigma โฟร์ ราคาอยู่ที่
หนึ่งล้านห้าหมื่นบาทค่ะ
ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยค่ะ
อีกคันนะครับ สีบรอนซ์เงินนะฮะ
ค่ะ
ปี หกสิบ นะครับ ราคาเท่าเดียวกันนะฮะหนึ่งล้าน
จ้ะ ห้าหมื่นบาทค่ะ
ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยค่ะ
ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่
หนึ่งจุดเก้าเก้า ต่อปีค่ะ นี
รับประกัน
่ รับประกัน
หนึ่งปี
หนึ่งปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลนะคะ รับประกันเครื่องยนต์เกียร์หรือกล่อง อี ซี ยู นะคะ แบตเตอรี่ไดชาร์จไดสตาร์ทรับประกัน
สามเดือน
สามเดือนนะคะ
ผมมีคู่มือการรับประกันที่ชัดเจนพี่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับครับผม
ชัดเจนค่ะ ระบุหมดเลย
และที่ทำงานของผมมี call center ที่เป็นแบบพรีเมียมไม่ได้เหมือนทั่วไปนะครับ
ใช่ค่ะ
แบบพรีเมียมเลยดีกว่านะครับ
มีเจ้าหน้าที่คอยรับสายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
ใช้ได้ทั่วประเทศด้วยนะครับอันนี้โคตรดีเลยพี่ผมบอกเลยว่าโคตรดีมากๆ
ถูกต้องค่ะให้ไปเลยหนึ่งปี เพราะมีลูกค้าใช้ไปแล้วหลายรายมาก
แล้วผมแจกทุกคันไม่ว่าพี่ต่อราคาเยอะไม่แจกไม่ใช่
ใช่ค่ะ
แจกทุกคันนะครับ ย้ำเลยว่าทุกคันนะฮะอ่า
จ้ะ
ฝากไว้ด้วย
ใช่ค่ะ วันนี้ก็ล่วงเลยเวลามามากแล้วนะคะ <laughs> ดูอ่อนล้ากันเหลือเกินนะคะยังไงพบเจอกันกับไลฟ์สด เอ เค คาร์ สาขาบ่อหินเวลา ห้าโมงครึ่งทุกวันนะคะไงวันนี้
คิดถึงรถสวย
คิดถึง เอ เค คาร์
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ